ข่าวลือกำลังแพร่หลง พรรคเพื่อไทยเตรียมต้อนรับรัฐบาลใหม่ ด้วยแคมเปญ 4 เดือนยุบคดีกับ 4 หายนะ ที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่คุณคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองไทยอย่าพลาด แต่ที่น่าสนใจคือพรรคเพื่อไทยไม่ได้ออมมือในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนไม่ได้รู้ ในวันที่ 28 กันยายน 2568 ที่ผ่านมานายดนุพร ปุณกัน สส และโฆษกพรรคเพื่อไทยได้เปิดเผยว่าพรรคเพื่อไทย ในฐานะฝ่ายค้านอิสระจะต้อนรับรัฐบาลใหม่ ด้วยแคมเปญ 4 เดือนยุบคดีกับ 4 หายนะ ซึ่งเป็นการตอบโต้ต่อหมอส้ม น้ำเงินในการอภิปรายนโยบายรัฐบาลภูมิใจไทย พรรคเพื่อไทยย้ำว่าไม่มีออมมือไม่มีอ่อนข้อและไม่ง้อฝ่ายค้ำ แคมเปญนี้มีจุดประสงค์เพื่อเตือนว่ารัฐบาลใหม่ ที่มีอายุเพียง 4 เดือนอาจนำไปสู่หายนะ 4 ด้าน ดังนี้ การขาดโอกาส นโยบายโครงการต่างๆ ที่วางรากฐานการลดค่าครองชีพ และเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนอาจถูกยกเลิกเพียงเพราะเป็นนโยบายของรัฐบาลเพื่อไทย การขาดคนมีฝีมือ รัฐมนตรีปราสาทสายฟ้าคอนเน็กชั่น ถูกวางตัวให้ทำภารกิจสำคัญแต่นายกรัฐมนตรีเลือกคนที่เชื่อมือและคนใกล้ชิด แทน การขาดความโปร่งใส การจัดวางตำแหน่งรัฐมนตรีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคดีใหญ่ อาจถูกควบคุมโดยนายใหญ่บุรีรัมย์ การขาดอนาคตประชาธิปไตย การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อาจถูกควบคุมโดยพรรคการเมืองขนาดใหญ่ที่อยู่ในคราบสวสีน้ำเงิน พรรคเพื่อไทยยังกล่าวว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อเปิดทางให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อาจกลายเป็นเพียงพิธีกรรม ที่ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการปลายทางของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อาจไม่ใช่สิ่งดีงามอย่างที่คาดหวัง ดังนั้นพรรคเพื่อไทยขอให้พรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทย และสวพูดคุย เจรจาอย่างเปิดเผยเพื่อป้องกันหายนะที่อาจเกิดขึ้นการเมืองควรเป็นไปอย่างโปร่งใส และประชาชนควรได้รับข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อตัดสินใจ คุณคิดยังไง พรรคเพื่อไทยกำลังพยายามป้องกันหายนะที่อาจเกิดขึ้น หรือพวกเขากำลังพยายามหยุดยั้งการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็น มาแสดงความคิดเห็นใต้บทความนี้เถอะ